จอมเทพโอสถตอนที่สิบห้า ผู้หยั่งรู้ด้านโอสถ ชายหนุ่มผู้นี้มีนามว่าถางหยุน และเขาอยู่ในสำนักดานูเช่นเดียวกับ Ye Yuan แต่สิ่งที่แตกต่างจาก Ye Yuan ก็คือ เขาสามารถสอบเข้าด้วยความสามารถของตัวเขาเอง และในความเป็นจริง ผู้ที่มีพรสวรรค์ส่วนใหญ่มักจะมาจากตระกูลขุนนาง มีเพียงผู้มีพรสวรรค์ไม่กี่คนที่มาจากตระกูลธรรมดา ตระกูลที่ใหญ่มักจะได้เปรียบมากกว่าตระกูลธรรมดาเป็นปกติ รวมไปถึงด้านทรัพยากรก็มีเพียบพร้อมกว่า ดังนั้นจึงไม่แปลกเลยที่จะมีผู้มีพรสวรรค์จากตระกูลธรรมดาโดนเบียดตกไป วรยุทธ์ ยาเสริมพลัง ความแข็งแกร่ง และเงิน คือสิ่งที่ตระกูลชั้นสูงได้เปรียบกว่าตระกูลสามัญชน ที่แม้ว่าจะทำงานหนักมาตลอดชีวิต ก็ไม่มีความสามารถที่จะมีสิ่งเหล่านี้ได้ ทั้งหมดนี้คือความแตกต่างระหว่างตระกูลธรรมดากับตระกูลชั้นสูง ถางหยุนสามารถสอบเข้าสำนักดานูได้ และฝีมือของเขาก็อยู่ในระดับทั่วไป การที่เขาอยู่ในอาณาจักรแก่นแท้แห่งลมปราณในวัยนี้ก็ถือว่าไม่ได้โดดเด่นอะไรมากนัก แต่เขาก็ไม่ถึงกับไร้ฝีมือ จากระดับสามไปยังระดับสี่ค่อนข้างมีอุปสรรคเป็นอย่างมาก ความสามารถในการก้าวข้ามอุปสรรคของเขานั้นเรียกได้ว่าไม่จำเป็นจะต้องใช้ยาหรือทรัพยากรต่างๆเลย มันแสดงให้เห็นว่าถางหยุนนั้นมีพรสวรรค์ในด้านการต่อสู้เป็นอย่างมาก พ่อของถางหยุนมีนามว่าถางซงไห่ เขาเป็นนักล่าสัตว์อสูรผู้มีประสบการณ์ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา เขาได้เผชิญหน้ากับสัตว์อสูรที่ร้ายกาจมานับไม่ถ้วนในป่าปิดวิญญาณ ที่ทำไปทั้งหมดก็เพียงเพื่ออนาคตที่สดใสของลูกชายของเขา แต่ในที่สุดหากบทจะเจอก็ต้องเจอ ถานซงไห่ได้พบกับสัตว์อสูรที่ยากเกินฝ่าจะต้านในป่าปิดชีพ แม้เขาจะรอดตาย แต่เขาก็ได้รับบาดเจ็บสาหัส ถางหยุนเป็นเด็กที่ฉลาดและกตัญญู เขาเห็นพ่อของเขาได้รับบาดเจ็บด้วยตาคู่นี้แทบทุกวัน ในขณะนี้แม้เขาจะฝึกฝนศิลปะการต่อสู้แห่งเต๋า แต่เขาก็ยังต้องการฝึกฝนในด้านหลอมโอสถเพื่อนำมารักษาพ่อของตนอีกด้วย หากเขาไม่ต้องเสียเวลากับการฝึกฝนหลอมโอสถละก็ ป่านนี้เขาคงจะมีความสำเร็จในด้านการต่อสู้ คงอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อมแบบในปัจจุบันนี้หรอก แม้กระทั่งในด้านการหลอมโอสถ เขาอาจจะมีความรู้ที่ตื้น เพื่อให้สนับสนุนถางหยุน เพื่อสนับสนุนในด้านการต่อสู้ในช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมา ฐานซงไห่ได้ลดค่าใช้จ่ายในด้านต่างๆนานา นั่นหมายความว่าถางหยุนนั้นไม่สามารถซื้อยาสำเร็จรูปได้ แต่ถางหยุนไม่ต้องการให้พ่อของเขาตายต่อหน้าตน เขาจึงตัดสินใจที่จะลองพยายามปรุงยาฟื้นคืนร่างกาย เพื่อจะรักษาพ่อของเขาให้หาย เมื่อถางหยุนคิดมาถึงจุดนี้ เขาก็ได้วางท่าทีที่ไม่แยแสต่อสิ่งใด จากนั้นเขาก็ยกมือและชี้ไปยัง Ye Yuan พร้อมกับพูดขึ้นมาว่า พี่ชายคนนั้นน่ะ ในตอนนี้ข้ากำลังมีปัญหา และกำลังมีอารมณ์ที่ไม่ดีเป็นอย่างมาก ดังนั้นข้าก็ขออภัยนะ Ye Yuan รู้ดีว่าเขาจะพูดอะไร Ye Yuan ได้ยิ้มและพูดกลับไปทันทีว่า เพราะท่านต้องการช่วยชีวิตคนที่ท่านรัก ท่านเลยกล่าวแบบนั้น ข้าเข้าใจ ถางหยุนลังเลเล็กน้อยก่อนที่จะถามออกไปว่า การที่ท่านพูดแบบนั้น ท่านต้องการหญ้าหกแฉกเหมือนกันใช่หรือไม่ ถางหยุนเป็นคนหัวดี จากคำพูดของ Ye Yuan ก่อนหน้านี้ เขาก็เดาได้ว่า Ye Yuan ต้องการสิ่งสิ่งเดียวกันกับเขา และนั่นคือเหตุผลที่ทำให้เขากล่าวห้วนๆในทีแรก Ye Yuan ไม่ได้ต้องการปิดบังแต่อย่างใด เขาได้ตอบความจริง ท่านกล่าวถูกแล้ว ข้าต้องการใช้ประโยชน์บางอย่าง จากหญ้าหกแฉกสามส่วน แต่ข้าก็เพิ่งรู้เหตุผลที่ท่านต้องการมันเช่นกัน ท่านต้องการที่จะเชื่อใจข้า และนำข้าไปหาคนป่วยได้หรือไม่ บางทีข้าอาจจะช่วยเหลืออะไรได้บ้าง หาก Ye Yuan กล่าวแบบนี้ ทันทีที่เจอหน้าถางหยุน เขาคงสบถออกมาแล้ว แต่เพราะว่าคำพูดวิเคราะห์ของ Ye Yuan ในตอนแรกนั้น ทำให้เขาตะลึงเป็นอย่างมาก ทำให้เขารู้ถึงทักษะในด้านการหลอมโอสถของเขาได้ทันที และในความเป็นจริง ถางหยุนก็ไม่มั่นใจในฝีมือของตนในการรักษาพ่อของเขามากนัก แต่อย่างน้อยเขาก็มั่นใจในสูตรยาฟื้นฟูร่างกายนี้ได้ และเป็นเหตุที่เขามาซื้อหญ้าหกแฉกสามส่วน ก็เพราะจะเอามาเผื่อความล้มเหลว เขาจะต้องทำการรักษาพ่อของเขาโดยด่วน ถางหยุนลังเลไปสักครู่ ก่อนที่จะพูดว่า แล้วท่านเป็นใคร มาจากไหน แม้นามของข้าก็ไม่รู้ ข้าแซ่เย่และมีชื่อจริงว่าหยวน Ye Yuan ตอบโดยไม่ปิดบังแต่อย่างใด Ye Yuan ถางหยุนค่อนข้างคุ้นกับชื่อนี้มากและกำลังคิดอยู่ว่าเคยได้ยินมาจากไหนมาก่อน เมื่อผู้คุมหอโอสถที่อยู่ใกล้ๆได้ยินนายน้อยของเขาเล่าชื่อแซ่ของเขาออกมา ผู้คุมได้กล่าวกับตนเองว่า หากเป็นแบบนี้ไม่ดีแน่ ชื่อเสียงของ Ye Yuan นั้นดังไปทั่วรัฐฉิน ตามที่คาดไว้ เมื่อถางหยุนได้ยินชื่อ พร้อมกับที่คนคนนี้อยู่ในหอโอสถแห่งนี้ด้วยล่ะ เขานึกออกในทันที จะเจ้า เจ้าอยู่ในอันดับสุดท้ายในการจัดอันดับของสำนักดานวู เจ้ามันผ้าขี้ริ้ว Ye Yuan ถางหยุนกล่าวออกมาทันที Ye Yuan ได้ถอนหายใจทันที เขาไม่รู้เลยว่าเมื่อก่อนนี้ร่างนี้ตัวจริงได้เคยก่อวีรกรรมอะไรมาบ้าง ชีวิตของเจ้าของร่างนี้มันล้มเหลวมากแค่ไหน ถูกต้อง ข้านาม Ye Yuan แต่ท่านไม่ควรปฏิเสธข้าในสถานการณ์เร่งด่วนแบบนี้ หากข้าเดาถูกต้อง เจ้าคงไม่มั่นใจในเรื่องการปรุงยาฟื้นคืนร่างกายให้สำเร็จใช่หรือไม่ นะนั่น คำพูดของ Ye Yuan นั้นได้จี้ไปที่หัวใจของถางหยุนมากขึ้น หากมันเกินมือของข้าจริงๆ ข้าจะเรียกพ่อของข้ามารักษากับพ่อเจ้าในทันที และจะช่วยเจ้าปรุงยาฟื้นคืนร่างกายให้อีกด้วย เจ้าว่าไงล่ะ Ye Yuan กล่าวแทรกในทันที เมื่อ Ye Yuan เห็นท่าทีไม่ดี เขาจึงอ้างชื่อพ่อของตนมาเป็นหลักประกัน แววตาของถางหยุนเป็นประกายทันที เมื่อ Ye Yuan บอกว่าเย่หานจะมาช่วยรักษาด้วยตัวเอง นี่เจ้าพูดจริงหรือ แน่นอน ข้าพูดจริง จริงทุกประการ หากเจ้าไม่มั่นใจงั้น เจ้าลองมาเขียนสัญญากับข้าดูไหมล่ะ ถางหยุนรู้สึกไม่ดีเป็นอย่างมากหากจะไม่เชื่อใจคนที่จะต้องการช่วยชีวิตเขา แต่มีเดิมพันด้วยชีวิตของพ่อเขา แถมชื่อเสียงของ Ye Yuan ไม่ค่อยจะดีอีก ที่เขาคิดไว้คือการที่ Ye Yuan รักษาพ่อเขาสำเร็จจริงๆแล้วเขาจะต้องกล่าวขอโทษ Ye Yuan ทีหลัง หลังจากที่ถางหยุนได้ตัดสินใจไปแล้ว เขาก็ยื่นมือออกมาจับมือ Ye Yuan แล้วพูดว่า หากเจ้าสร้างปัญหาขึ้นมาละก็นายน้อยเย่ Ye Yuan จับมือกับถางหยุนแล้วแสดงความยินดีด้วยพร้อมตอบกลับว่า ข้ายินดีจะชดใช้ เถ้าแก่ไปหยิบสัญญามาให้ข้า ผู้คุมหอโอสถไม่รอช้ารีบวิ่งไปหยิบสัญญามาในทันที เมื่อ Ye Yuan ลงนามเสร็จ สีหน้าของถางหยุนก็ดูผ่อนคลายมากขึ้นทันที ในตอนนี้ผู้คุมกำลังมองสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่ข้างหน้า มันปรากฏภาพชายสองคนที่กำลังเดินออกไปจากหอโอสถด้วยกัน ผู้คุมไม่คิดเลยว่าจะได้เห็นภาพอะไรแบบนี้ เขารู้ดีว่า Ye Yuan ในอดีตมักจะไม่พูดคุยกับใครง่ายๆ แต่ในตอนนี้มันไม่ใช่ ตั้งแต่ที่เขารอดพ้นจากพิษครั้งนั้นมา นายน้อยเย่ก็ได้เติบโตขึ้นอีกขั้น ที่ดินทุกตารางนิ้วในรัฐฉินเปรียบเสมือนทองคำแท่ง แม้อาชีพนักล่าอสูรจะมีรายได้สูงกว่าคนทั่วไป แต่ถังซงไห่ก็มิสามารถซื้อที่อยู่อาศัยอะไรที่ใหญ่โตได้ เขาจึงนำเงินทั้งหมดไปสนับสนุนลูกชายของเขาในการฝึกศิลปะการต่อสู้ ดูแล้วขนาดบ้านของเขาก็เท่ากับบ้านของคนธรรมดาทั่วไป ภายในบ้านนั้นดูมืดๆ และเมื่อ Ye Yuan ย่างก้าวเข้าไปในบ้าน กลิ่นสมุนไพรได้ตีเข้าจมูกของเขาในทันที ดอกบัวจิตสงบ ต้นสนสีแดง ผลไม้ดอกสีทอง สมุนไพรเหล่านี้ล้วนเป็นวัตถุดิบในการปรุงยาระดับหนึ่ง ดูเหมือนว่าท่านยังมีฝีมือในการหลอมโอสถอยู่ระดับหนึ่ง แถมยาที่ท่านปรุงขึ้นมา มันคือยาระดับแนวหน้าของระดับหนึ่งอีกด้วย ท่านคงจะกลัวเกี่ยวกับการปรุงยาผิดพลาด ท่านถึงซื้อหญ้าหกแฉกมาถึงสามส่วน ใช่หรือไม่ Ye Yuan พยายามประเมินความสามารถของถางหยุนด้วยถ้อยคำที่สุภาพที่สุด Ye Yuan จงใจที่จะแสดงความสามารถเพื่อให้ถางหยุนเชื่อใจเขาบ้าง เนื่องจากชื่อเสียงแย่ๆของตนเองในอดีตมันเยอะเกินไป เขาจึงไม่มีทางเลือกนอกจากแสดงความสามารถต่อหน้าถางหยุน การที่ Ye Yuan แสดงความสามารถออกมาแบบนี้ มันไม่ได้สร้างความพอใจให้แก่ถางหยุนเลย กลับกันมันได้สร้างความตะลึงให้แก่ถางหยุนแทน การที่ Ye Yuan ย่างก้าวเข้ามาในบ้านของตน แถมสมุนไพรที่ต้มไว้อยู่ด้านในสุดของบ้าน แต่เขาก็สามารถใช้จมูกแยกแยะสมุนไพรได้อย่างละเอียด เพียงแค่การดมในครั้งเดียว อย่างกับว่าคนที่อยู่ข้างๆเขาในตอนนี้คือเซียนโอสถ แม้แต่อาจารย์ในสำนักก็ยังไม่สามารถทำได้เช่นนี้ ตอนที่สิบหก กระตุ้นด้วยคำพูด ถูกอย่างที่ท่านคิด ข้าคงศึกษาด้านโอสถมาเป็นอย่างดี ท่านจึงมีฝีมือขนาดนี้ ข้าทางหยุน ผู้ได้ยินข่าวลือมาเกี่ยวกับท่าน จนกล่าวดูหมิ่นท่านแบบนั้น ข้ารู้สึกละอายใจยิ่งนัก เมื่อได้เห็นความสามารถของ Ye Yuan ทางหยุนได้ตระหนักในทันที ก่อนหน้านี้เขาได้กล่าวไม่ดีเกี่ยวกับ Ye Yuan ไปมาก เขาจึงรีบกล่าวขอโทษอย่างรวดเร็ว เขากล่าวสรรเสริญ Ye Yuan ในใจ ที่ Ye Yuan สามารถเปลี่ยนตนเองจากในอดีตที่ไม่สู้ดีนัก ดังนั้นเขาจึงกล่าวขอโทษอย่างตรงไปตรงมา นี่คือสิ่งที่สหายควรทำให้กัน ระหว่างทางที่มาที่นี่ ถางหยุนได้เล่าเกี่ยวกับตระกูลของเขา แต่แล้ว Ye Yuan ก็รู้ว่าถางหยุนก็อยู่ในสำนักดานวู จึงไม่ต้องสงสัยอะไรเลย เขารู้ได้ว่า Ye Yuan นั้นอยู่อันดับสุดท้ายในสำนักดานวู Ye Yuan ตอบกลับด้วยรอยยิ้ม พร้อมกล่าวว่า ท่านไม่ต้องจำเป็นต้องขอโทษ ในอดีตข้ามีชื่อเสียงที่มืดมน อย่างที่ท่านรู้ แต่ในตอนนี้ข้ายังเยาว์วัย ข้ามักถูกพ่อบีบบังคับให้ศึกษาเกี่ยวกับสมุนไพรเหล่านี้เป็นประจำ ดังนั้นข้าจึงจำมันได้เล็กๆน้อยๆ ณ จุดนี้ถางหยุนไม่กล้าที่จะพูดห้วนๆกับ Ye Yuan แต่อย่างใด เขาจึงรีบตอบกลับทันทีว่า นายน้อยเย่ช่างอ่อนน้อมถ่อมตน โปรดเข้ามาเถิด เชิญ ขณะที่ถางหยุนพา Ye Yuan เข้าไปในบ้าน เมื่อเดินเข้ามา Ye Yuan ก็ได้ยินเสียงลมหายใจที่อ่อนระทวย และต้นเสียงนั้นนอนอยู่บนเตียงไม้ ไม่จำเป็นต้องบอก นั่นก็รู้ว่าผู้ที่นอนโทรมอยู่คือพ่อของถางหยุน ถางซงไห่ ย ย ยุนเอ๋อ <coughs> เป็นอะไรบ้าง ทำอะไรมา สภาพของถางซงไห่นั้นดูไม่ค่อยดีนัก เขาไออย่างรุนแรง แม้จะพูดเป็นประโยชน์ เขายังไม่สามารถพูดได้ จากนั้นก็พยายามลุกขึ้นมา ถางหยุนเห็นดังนั้น จึงรีบไปพยุงพ่อของเขาทันที ท่านพ่อ ข้าบอกแล้วใช่ไหมว่าอย่าลุกโดยพลการ ฮ่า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  เอ็กเอ็กเอ็ก แต่ในตอนนี้ข้า ข้าคงไม่สามารถดูแลเจ้าได้อีกแล้ว เจ้าต้องดูแลตนเองให้ดี เห็นได้ชัดว่าถางซงไห่นั้นไร้หนทางใดๆ ในตอนนี้เขาจึงพูดสั่งเสียก่อนที่จะไม่มีโอกาสใดๆอีก น้ำตาของถางหยุนได้หลั่งลงมาทันทีเมื่อได้ยินเสียงนั้น และพูดอย่างสำลักน้ำตาว่า ท่านพ่อ ท่าน ท่านห้ามพูดแบบนี้อีก ข้า ข้า ข้าหาหนทางรักษาให้ท่านได้แน่ ข้า ข้านำหญ้าหกแฉกกลับมาแล้ว ข้าจะรีบไปต้มยาทันที หลังจากพูดเสร็จ ถางหยุนก็ได้ลุกขึ้น แต่ถูกรั้งไว้โดยพ่อของเขา ไม่ ไม่จำเป็น <laughs> มันไร้ประโยชน์ ไม่ใช่ว่ายาฟื้นฟูร่างกายจะไม่สามารถรักษาเขาได้ แต่เขารู้ดีว่าทักษะการปรุงยาของลูกตนไม่ได้ยอดเยี่ยมถึงกับขนาดปรุงยามันได้ อย่างน้อยเขาก็อยากให้ลูกของตนเก็บสมุนไพรไว้ยามฉุกเฉิน ยังดีซะกว่านำมาทิ้งให้กับชีวิตคนใกล้ตายคนหนึ่ง แคกแคกแคก ทำไม มีแขกมา <laughs> ทำไมไม่เชิญเขานั่ง <laughs> ถังซงไห่ได้สังเกตว่าวันนี้ได้มีบางคนนอกเหนือจากลูกของตนมาที่บ้าน และกำลังยืนอยู่ตรงหน้าประตู เมื่อได้ยินพ่อของตนพูดเช่นนี้ ถานหยุนจึงหันเข้าไปหา Ye Yuan พร้อมพูดว่า นายน้อยเย่ ข้าขอร้อง โปรดรักษาพ่อของข้าด้วยเถิด ข้ายินดี ข้ายินดีเป็นทาสรับใช้ท่านไปชั่วชีวิต ท่านจะตีท่านจะเฆี่ยนข้าอย่างสัตว์ตัวหนึ่งก็ยังได้ แม้ว่าชื่อเสียงของถานหยุนจะไม่ดีสักเท่าไหร่ แต่ ก็เห็นได้ชัดเลยว่าเขาเป็นคนกตัญญูมากแค่ไหน คำพูดของเขาเหล่านั้น มีความหมายแสดงให้เห็นว่าเขารักพ่อของตนเองมากแค่ไหน คำพูดและท่าทางของเขา ทำให้เห็นได้ถึงส่วนลึกของจิตใจ Ye Yuan ได้ยินและ รับการตอบรับในทันที ข้าและเจ้าเป็นดั่งพี่ดั่งน้อง แล้วทำไมถึงพูดเช่นนี้ล่ะ ให้ข้ามองเจ้าเป็นสัตว์ตัวหนึ่งงั้นหรือ เร็วเข้า นำท่านลุงนอนลง ข้าจะวินิจฉัยเขาเดี๋ยวนี้ Ye Yuan ได้ยื่นมือขวาออกไปเพื่อจะวัดชีพจรของถังซงไห่ เมื่อถังซงไห่รู้สึกว่ามีคนมาวัดชีพจร เขาก็ชักมือออกทันที ไม่ <coughs> ไม่จำเป็น เจ้าหนุ่ม ขอบคุณ <coughs> ท่านพ่อ เมื่อถางหยุนได้เห็นการกระทำของพ่อของตนเอง เขายิ่งร้อนใจมากขึ้น Ye Yuan รู้ดีว่าถังซงไห่ไม่อยากสร้างภาระให้แก่ลูกชายของตน เพราะยังไงเขาก็ต้องตายอย่างแน่นอน และแน่นอนว่าอีกส่วนหนึ่งก็คือเขาไม่คิดเลยว่าเด็กอย่าง Ye Yuan จะสามารถรักษาอาการที่สาหัสขนาดนี้ได้ Ye Yuan ไม่ได้โกรธเขาแต่อย่างใด จากชีพจรที่เขาสัมผัสเมื่อสักครู่นี้ แม้เป็นเสี้ยววิ เขาก็รู้ทันที เขาจึงถามขึ้นว่า ท่านลุง หากข้าเดาไม่ผิด ท่านคงได้รับบาดเจ็บจากแรดวายุฟ้าใช่ไหม พอถางหยุนได้ยินดังนั้น เขาก็ตกใจทันที ท่าน ท่าน ท่านรู้ได้ยังไง ท่านเพียงแค่จับชีพจรแค่เสี้ยวลมหายใจเท่านั้น แต่ถังซงไห่ก็ยังคงไม่ไหวติง เขาได้ไอจนแทบไม่สามารถปะติดปะต่อคำพูดได้ น น นี่แค่กะยุนเออสะในน้อยแค่แค่ ชายหนุ่มผู้นี้คือใครกัน ท่านพ่อนี่นายน้อยเย่ เขามาเพื่อรักษาท่าน เมื่อถางหยุนเห็นพ่อของตนไอไม่หยุด อย่างกับเห็นว่าหัวใจของเขาได้ตกลงสู่เหวลึก เมื่อพิจารณาสถานการณ์ Ye Yuan ได้ขมวดคิ้วในทันที หนึ่งในสิ่งสำคัญในการรักษาผู้คน นั่นก็คือการจะต้องแก้ไขจิตใจผู้คนก่อน ถ้าหากถังซงไห่ยังสิ้นหวังและอยากตายอยู่แบบนี้ ต่อให้กินยาอะไรที่ครอบจักรวาลก็ไม่สามารถช่วยชีวิตเขาได้ ด้วยสายตาคู่นี้ของ Ye Yuan เขาสามารถเห็นได้ชัดเลยว่าอาการของถังซงไห่นี้เป็นการบาดเจ็บอย่างมาก ก็คงอยู่ได้ไม่พ้นคืนนี้และสิ้นใจตายแน่นอน หากแค่นี้ยังช่วยไม่ได้ การที่จะกลับมาเป็นจักรพรรดิโอสถอีกครั้งก็อย่าหวังเลย และการดูสภาพในปัจจุบัน มันก็ดูสาหัสเกินไปที่จะใช้ยาฟื้นฟูรักษาร่างกายแล้ว Ye Yuan จึงตัดสินใจที่จะใช้ยาที่มีฤทธิ์รุนแรงยิ่งกว่า ช่างเถิด พี่ถาง เหตุใดจะต้องช่วยชีวิตคนที่ไร้น้ำใจเช่นนี้ด้วย ในเมื่อเขาไม่อยากมีชีวิตอยู่ ก็คงต้องปล่อยเขาตายไปงั้นแหละ ถางหยุนสับสนเป็นอย่างมาก เมื่อได้ยิน จริงๆแล้ว Ye Yuan ตั้งใจที่จะช่วยพ่อของเขาจริงๆหรือไม่ และเมื่อได้ยินที่ Ye Yuan พูดดูหมิ่นพ่อของตน เขาก็โกรธเป็นอย่างมาก นี่ท่าน ที่พ่อข้าได้รับบาดเจ็บเช่นนี้ ก็เพราะทำเพื่อข้า แล้วเหตุใดท่านจึงพูดเยี่ยงนี้ แคลกแคลกเจ้าหนุ่ม คำพูดยั่วยุของเจ้าไม่มีประโยชน์หรอก ถางหยุนอาจไม่เข้าใจ แต่ชายชราที่ผ่านโลกมานาน อย่างถางซงไห่มีหรือจะไม่เข้าใจ Ye Yuan ไม่คิดว่าอะไรอะไรจะง่ายดายเช่นนี้ เขายิ้มอย่างเยือกเย็นและพูดว่า ท่านคิดเช่นนั้นหรือ หากท่านคิดว่าการพูดยั่วยุท่านคือการรักษาของข้าแล้วแล้วก็ งั้นข้าจะรักษาท่านด้วยวิธีนี้ก็แล้วกัน และในวันข้างหน้าหากท่านพี่ถางตายอยู่ที่ข้างถนน แล้วไปต่อว่าท่านในปรภพ ดูซิว่าท่านจะตอบเขาอย่างไร ในที่สุดอารมณ์ที่นิ่งของถังซงเฮยก็กระเพื่อมขึ้นมา เขาหันกลับมาแล้วพูดว่า ท่านหมายความว่าอย่างไร ท่านพูดเองไม่ใช่หรือว่า ข้าเพียงแค่ยั่วยุท่าน แล้วเหตุใดท่านจึงถามอะไรมากมาย ข้าเพียงเห็นแก่ความกตัญญูของท่านพี่ถางเท่านั้น ข้าจึงตอบตกลงที่จะช่วยชีวิตท่าน และดูเหมือนว่าความกตัญญูของเขา คงจะเป็นที่ไม่น่าชื่นชมเสียแล้ว เอาละ ข้าควรเลิกคิดที่จะช่วยชีวิตท่าน ลาก่อน เมื่อ Ye Yuan หันหลังกลับและเดินจากไป ช้าก่อน ถางซงไห่และถางหยุนตะโกนออกไปพร้อมกัน ท่านลุง มีอะไรอีกหรือ Ye Yuan ไม่สนใจถางหยุนและถามถังซงเวยอย่างเย็นชา ข้า ข้า ข้าอยากรู้ ที่พ่อหนุ่มพูดเมื่อสักครู่นี้ หมายความว่าเช่นไร ที่ท่านพูดพูดออกไปเมื่อสักครู่ ประโยคที่ว่า ถางหยุนจะนอนตายข้างถนนนั้น ท่านช่างทิ่มแทงหัวใจของเขาจริงๆ อะไรกัน ท่านก็แค่คนที่กำลังจะตายคนหนึ่ง ท่านยังจะอยากรู้อะไรอีกงั้นหรือ กับอีกแค่ชีวิตของตนเองยังมองว่าไร้ค่า ไก่แค่ชีวิตของตนเองยังรักษามันไว้ไม่ได้ จะนับประสาอะไรกับชีวิตลูกล่ะ หากนี่ไม่เรียกว่าไร้น้ำใจ แล้วจะให้เรียกว่าอะไรล่ะ จากนั้น Ye Yuan ก็ยิ้มเยาะเย้ยออกมา ตราบเท่าที่ท่านยอมบอก <coughs> ข้ายินดีให้ท่านรักษา ดูเหมือนว่าในวันนี้ถังซงเหวยจะพูดมากเกินไป ทำให้อาการของเขาทรุดหนักมากขึ้น Ye Yuan ยังคงมองอย่างเหยียดหยามและยิ้มเยือกเย็นและพูดว่า ท่านคิดหรือไม่ว่าหลังจากที่ถางหยุนเข้าไปศึกษาที่สำนักดานวูแล้ว อนาคตเขาจะเป็นเช่นไร แล้วจะเป็นเช่นไรหรือ ถังซงเหวยถามด้วยความสงสัยอย่างมาก สำนักดานวูไม่ใช่ดินแดนศักดิ์สิทธิ์อย่างที่ท่านคิดไว้หรอก แต่มันเต็มไปด้วยสถานที่ที่เต็มไปด้วยความป่าเถื่อน ข้าเชื่อว่าท่านพี่ถางคงไม่เคยเล่าเรื่องพวกนี้ให้ท่านฟังใช่หรือไม่ Ye Yuan ถามในขณะที่มองไปที่ถางหยุน ถางหยุนเผยสีหน้าที่เห็นว่าอึดอัดอัดอั้นตันใจและพยักหน้าตอบ ถังซงเหวยรู้จักลูกชายของตนดี เขามั่นใจว่าลูกชายของเขาไม่โกหกแน่ หัวใจของเขาบีบคั้นมากขึ้น Ye Yuan พูดต่อว่า ที่สำนักดานวูนั้นเป็นเหมือนสถานที่ที่รวบรวมผู้คนที่มีความสามารถไว้มากมาย และเป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยการแข่งขันที่เข้มข้น บางทีความป่าเถื่อนอาจจะมากกว่าโลกภายนอกไปด้วยซ้ำ การที่จะแข็งแกร่งขึ้นนั้นต้องแลกมาด้วยการฆ่าผู้แข็งแกร่งอีกคน แม้ว่าท่านพี่ถางจะมีพรสวรรค์อยู่ไม่เลวนัก แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะเก่งกาจไร้คู่ต่อสู้ และที่สำคัญเขาเป็นเพียงแค่ชาวบ้านธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง ไม่มีแรงสนับสนุนอะไร เขาเป็นได้เพียงแค่บันไดหิน ให้ผู้คนก้าวข้ามผ่านไปเท่านั้นเอง ในวันข้างหน้าเขาอาจถูกกำจัด หรืออาจสามารถเอาชีวิตรอดออกมาได้ เขาก็จะเป็นเพียงนักล่าอสูรเท่านั้น ในสำนักดานวูนั้นมีคนเช่นนั้นอยู่มากมาย ท่านคิดว่าจะมีนักล่าอสูรสักกี่คนกันที่สามารถมีชีวิตมั่นคงและปลอดภัย ตัวเขาเอง ถังซงเหว่ย เป็นนักล่าอสูรเช่นเดียวกัน เขาจึงเข้าใจสถานการณ์ของนักล่าเหล่านี้ดี เมื่อคิดว่าลูกชายของเขาต้องมาเจริญรอยตามเขา ถังซงเหว่ยรู้สึกแม้ต้องตายเขาก็ตายตาไม่หลับ เจ้าหนุ่ม ตอนนี้ <coughs> ข้าเข้าใจผิดไปแล้ว ได้โปรดรักษาอาการบาดเจ็บของข้า <coughs> ให้แก่ข้าด้วยเถิด ข้า ข้า ข้ายินดีจ่ายเงินค่ารักษาให้กับท่าน จริงๆแล้ว ถังซงเหว่ยไม่ได้ตั้งใจจะสร้างความลำบากให้กับลูกชายของเขา ดังนั้นเมื่อพบว่าหากเขาตาย ลูกชายของเขายิ่งจะต้องเจอกับความลำบากมากขึ้นแล้ว เมื่อเขารู้เช่นนี้ มันยิ่งทำให้เขาไม่อยากจะตาย